มีเวลานั่งให้มากๆที่สุดแล้วก็จะดี เป็นเวลาที่เป็นประโยชน์ ที่สุด ที่เราได้มาอยู่ปริวาสกัน ต่อจากนี้ไปก็จะได้รับศีลแปดศีลห้าเป็นภาคพื้นอันเดียวจะได้รับศีลปรมัตถ์กันต่อไปคนที่ไม่มีศีลประจำตัวศีลปรมัตถ์นี่ก็ยังไม่สมควรปฏิบัติกรรมฐาน ในสำนักเราเนี่ยเกตุมดีมงคลมหาสถาน ก็ยังจะไม่บอกกรรมฐานให้กับผู้ที่ไม่สมควรคือยังไม่มีศีลแม้แต่ข้อหนึ่ง เป็นปรมัตถศีลรักษาอย่างยิ่งกับชีวิตของตน ศีลเนี่ยมีผลทั้งโลกและทั้งธรรมทั้งโลกก็ให้ความสุขกับเราเมื่อคนเรามีความสุขรู้จักหา แสวงหาความสุขได้ทั้งทั้งที่โลกมันทุกข์ก็ต้องหาได้โดยการมีขอบเขตของศีล เมื่อโลกให้ความสุขเราพอสมควรแล้วเราจึงจะเป็นผู้สมควรประพฤติปฏิบัติธรรมได้เกิดขึ้นในจิตใจของเราต่อไป การปฏิบัติธรรมในขั้นต้นนี่เราจะต้องเรียงลำดับจิตให้เราเป็นระเบียบโดยการเข้าถึงซึ่งสมาธิ ขั้นแรกนี่ก็จะบอกให้เกิดสมาธิโดยการให้องค์บริกรรมภาวนาหลังจากที่นั่งแล้วเราก็ทำจิตใจของเรา ให้เข้าถึงสมาธิขั้นต้นเรียกว่าคณิกะสมาธิโดยองค์บริกรรมว่าสัมมาอรหังสามหนต่อไปก็อรหังอรหังอรหัง ตอนนี้เราไม่มีหน้าที่จะต้องพินิจพิจารณาอะไรอื่นทำว่าให้รวบรวมความรู้สึกคือจิตของเรานี่ให้อยู่ในร่างกาย ให้อยู่ที่ศูนย์ที่ตั้งของจิตให้มั่นคงอยู่ที่ที่นี้บริกรรมแล้วก็บริกรรมไปเรื่อยๆถ้ามันฟุ้งซ่านมากมายก็เร่งมงองค์บริกรรมขึ้นอีกนิด เช่นอรหังอรหังแล้วก็อรหังขึ้นอีกนิดให้เร็วขึ้นอีกหน่อยจิตก็จะอยู่กับตัว แล้วก็วางภาระกังวลหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จดจำไว้มันผุดโผล่ขึ้นมาในจิตใจเราก็วางไว้ ก็ผัดผ่อนไว้ว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องนึกคิดอย่างอื่นเราจะต้องทำคุณพระให้บังเกิดขึ้นในจิตของเรา เราจะเข้าถึงซึ่งธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน เราเองจะต้องทำในตัวเราเองเราไม่ทำแล้วใครจะทำเผื่อเราล่ะไม่ได้เราต้องมาพฤติปฏิบัติด้วยตัวเราเอง ในสมาธิขั้นต้นเนี่ยเรียกว่าสมาธิขั้นธนิกะสมาธิสมาธิจะเป็นอุปการะต่อโลกเราทำที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้แม้แต่การอ่านหนังสือท่องหนังสือจะจดจำสิ่งหนึ่งสิ่งใดสวดมนต์ไหว้พระต้องใช้สมาธิอันนี้ถ้าไม่มีสมาธิอันนี้แล้วมันก็ผิดก็พลาด เมื่อสมาธิอันนี้ดำเนินไปดำเนินไปได้มีความรู้สึกตั้งอยู่ที่ฐานมั่นอยู่ในจิตในกายของเราที่ศูนย์กึ่งกลางสะดือกึ่งกลางกายของเราทุกคน พอสมาธิเริ่มจับกลุ่มก่อตัวให้เกิดความสงบแล้วองค์บริกรรมจะหลุดไปคือคล้ายๆลืมไป ไม่ต้องอรหังอรหังแต่ว่ามีความระมัดระวังอยู่ที่จิตรู้สึกตัวอยู่ไม่ใช่อรหังอรหังแล้วก็คลอกคลอกไปเลยใช้ไม่ได้ <laughs> นี่สมาธิขั้นต้นเมื่อเราดำเนินสมาธิไปเรื่อยๆเรารู้จักสมาธิขั้นต้นนี้แล้วว่าจิตมีความว่องไวอย่างไร จะต้องบังคับบัญชาอย่างไรเรียกร้องอย่างไรทำจิตวางเป็นกลางอย่างไรจะต้องเร่งมากขึ้นหรือว่าจะต้องพยายามมากขึ้นหรือจะต้องผ่อนกำลังให้เป็นมัชฌิมามันเป็นอุบายเกิดขึ้นกับเราพร้อม เราก็เริ่มรู้ นี่ในวาระต่อไปเช่นอย่างคนที่ขึ้นแล้วอะไรแล้วนี่เมื่อจัดเรียงลำดับสมาธิที่เราเคยได้ แล้วก็เริ่มพิจารณาพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังในภาษาบาลีว่าเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ โดยอนุโลมตะโจทันตานะขาโลมาเกสาเราก็พิจารณาเกสาผมของเราไปถึงตลอดเท้า ตลอดจนหนังหุ้มในร่างกายของเราก็พิจารณาโดยอุบายว่าสิ่งเหล่านี้ตั้งอยู่ในตัวเราแท้ๆทำไมเราบังคับบัญชาไม่ได้ ถึงกาลถึงเวลาก็เป็นไปตามธรรมชาติมันไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนมันเป็นธาตุสี่และธรรมชาติอันหนึ่งที่เกิดขึ้นมา จับกลุ่มกันพอเหมาะพอควรก็ตั้งเป็นรูปขันธ์ขึ้นเสร็จแล้วก็มีอายุมีกาล วันเวลาผ่านพ้นไปสิ่งเหล่านี้ก็ผ่านพ้นไปตามวัยไม่มีการบังคับบัญชาได้ จะว่าของของเราได้อย่างไรไอ้รูปร่างรูปร่างกายชีวิตสังขารมันไม่ใช่ของเรามันเป็นของคือธรรมชาติชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นมา ด้วยบุญญาภิสังขารนะบุญญาภิสังขารประกอบกับจิตวิญญาณเข้ามาสวมใส่กันเข้าพอดีก็อาศัยเอื้อเฟื้อแก่กันและกัน จิตก็อาศัยร่างกายร่างกายก็อาศัยจิตเป็นเครื่องอยู่ซึ่งเอื้อเฟื้อถึงกันและกันอยู่ ก็มาเพื่อจะมาปฏิบัติให้ล่วงรู้ความเป็นจริงว่าสังขารนี่มันไม่ใช่ของเรา ของเราเราต้องบังคับบัญชาได้ ว่าผมอย่ายาวสิ ผมอย่างอกสิผมอย่าแดงสิอย่าร่วงอย่าหลุดสิอย่างนี้อย่างนั้นตลอดจนฟันเล็บหนังขนตามสภางกายทั่วไปก็เช่นเดียวกัน แล้วมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรก็เกิดขึ้นมาจากธาตุทั้งสี่ มีอาหารเป็นเครื่องบำรุงเลี้ยงเหมือนต้นหญ้าที่ดูดน้ำซึมกินไปอีกเรื่องหนึ่งเหมือนต้นไม้ใบหญ้าที่ขาดปุ๋ย แล้วก็พิจารณาไปอย่างนี้จะทำให้จิตเราเป็นอิสระล่วงรู้ในเหตุและผลนานาประการตามความเป็นจริง มันตั้งอยู่ก็เป็นภาระเหลือเกินต้องขัดต้องเกลาต้องดูต้องแลให้สะอาดสะอ้านต้องจัดให้เข้าระเบียบเรียบร้อย ทั้งผมทั้งขนทั้งเล็บทั้งฟันทั้งหนังเห็นเห็นกันอยู่ เรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวยังไม่งอกยังไม่แดงยังไม่ร่วงยังไม่หล่นแต่ก็ปู่ย่าตายายของเราท่านก็เป็นอยู่แล้วเราก็จะล่วงพ้นจากสิ่งเหล่านั้นไปไม่ได้แน่ อีกสามสิบอีกยี่สิบฝ่าคือรวมเป็นอาการสามสิบสองอยู่ภายในที่เราสวดที่บัณฑิตเขานำสวดเกสาโลมานะขาทันตาตะโจมังสังนะหาเนื้ออัฐิมิชังวักกังหัตยังอุทนิกังปภาสังอันตังอันตคุณังอะไรเนี่ยเนี่ยอาการสามสิบสองที่อยู่ในกายของเราเมื่อแยกส่วนออกไปแล้วหาตัวเราไม่เจอว่าอยู่ตรงไหน ไม่มี คำที่ว่าตัวเราตัวเราก็กลายเป็นว่าสมมุติกันขึ้นว่าตัวเรา แต่ความจริงไม่ใช่ ถ้าเราไปยึดมั่นก็เป็นโมหะจิตความหลง และที่ว่าตัวเราตัวเราสมมติกันขึ้น ก็ให้เรียกชื่อให้รู้กันอีกอันหนึ่งว่ารู้คนนั้นชื่อกอคนนี้ชื่อขอคนนั้นชื่อคอ เท่านั้นเองนี่เรื่องแต่สมมุติเท่านั้นเรามามารู้โดยการสมมุติความจริงแล้วไปยึดถือไม่ได้ เมื่อเราพิจารณาแยกร่างกายสัดส่วนของเราตามความเป็นจริงโดยนัยยะแห่งพระธรรมคำสั่งสอนแล้วเราก็จะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้ไม่มีอะไรเป็นเครื่องจีรังยั่งยืนเลย แม้แต่ร่างกายของเราก็เป็นที่ยึดถือไม่ได้อยู่แต่จิตใจของเราที่เรามั่นอยู่ในองค์ของศีล นี่แหละปรมัตถศีลจึงยอมตัวตายก็ได้แต่อย่าให้ผิดศีล เพราะว่าจิต ศีลอยู่ในจิต จิตรักษาศีลไอ้กายมันไม่มีส่วนรักษาอะไรเลยก็ทอดทิ้งเป็นท่อนไม้ท่อนซุงกองอยู่พื้นแผ่นดิน ไม่มีใครเข้ามาเจอเอาไปเผาก็เน่าละลายเป็นพืชเป็นพันธุ์ให้ให้ผลกับพื้นแผ่นดินไปต้นไม้ใบหญ้า หาเศษส่วนอะไรเป็นที่ยึดถือไม่ได้เลยจิตเราก็เป็นกลางกลาง เป็นอิสระจากร่างกายแล้วการพิจารณารูปขันธ์ก็เกิดประโยชน์